สวัสดีครับ วันนี้พอมีเวลาว่างนะครับ ผมได้ตัว iPad Pro เอ็ม วัน ปี สองพันยี่สิบสอง มานะครับ ผม เลยจะทำคลิป วิธีการต่อตัว iPad Pro นะครับ เข้ากับเครื่องเล่นวิทยุเดิมๆของตัว Suzuki Swift นะครับ คลิปก่อนที่ผมทำในเรื่องของโทรศัพท์มือถือ iPhone ใช่ไหมครับ ที่เรา มาเชื่อมต่อกับ หน้าจอหรือว่าเครื่องเสียงเดิมของ Suzuki Swift นะครับ ซึ่งมันต้องใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่า ตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือ Audio Adapter นะครับ เป็น Lightning to เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ เป็นอุปกรณ์ของแท้จากของ Apple นะครับ ด้วย iPhone นะครับ ของผมมันเป็นรุ่นรุ่นเก่าหน่อย <laughs> รุ่นรุ่นดึกดำบรรพ์นะครับ มันมีหัวต่อที่เป็น Lightning แบบนี้นะฮะ นะครับ เนื่องจากมันเป็น Lightning นะครับ เราก็ต้องใช้ ตัวอะแดปเตอร์ที่มันเป็น Lightning to เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ถึงจะสามารถเชื่อมต่อ iPhone เข้ากับ หน้าจอ Suzuki Swift เดิมๆได้นะครับ ข้อดีของ Suzuki นะครับ เขาทำ ทำตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดู ตรงนี้ก็คือ หัวต่อที่เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ ภาพอาจจะแตกนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นหัวต่อที่เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็เป็น ยู เอส บี สามจุดศูนย์ นะครับ ซึ่งมันมีติดรถมาแล้วนะฮะ แล้วก็แค่ซื้อสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ที่เป็นสายแบบนี้นะครับ ที่เป็นหัวแบบนี้ ทั้งสองข้างนะครับ มาต่อเข้ากับตัว อะแดปเตอร์ Audio Adapter ตัวนี้นะครับ แล้วก็ต่อเข้ากับมือถือที่เป็นโทรศัพท์ iPhone ที่เป็นหัวต่อที่เป็น Lightning นะครับ แล้วคราวนี้ พอผมได้ iPad มานะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนกล้องนะครับ แล้วก็ถ่าย ให้ดู iPad ด้วยนะครับ สำหรับอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะครับ การต่อ iPad เข้ากับเครื่องเล่น Suzuki Swift เครื่องเล่นติดรถเดิมๆนะครับ สิ่งที่ต้องมีอย่างแรกก็คือตัวนี้นะครับ iPad iPad นี้จะเป็นรุ่นไหนก็ได้นะครับ แต่ว่า ขอให้มีที่ชาร์จแบตเป็น ช่อง ยู เอส บี ซี แบบนี้นะครับ นะครับ เพราะว่าเราต้องใช้ตัวอุปกรณ์ที่เป็นอะแดปเตอร์ในการเชื่อมต่อนะครับ ที่เป็นหัว ยู เอส บี ซี นะครับ ดังนั้นนะครับ iPad ก็จะต้องเป็นตัว ยู เอส บี ซี เหมือนกันนะครับ ซึ่งอาจจะเป็น iPad รุ่นไหนได้หมดนะครับ จะเป็น iPad Air iPad Pro ได้หมดนะครับ อตอนนี้ผมมี iPad Pro เอ็ม วัน นะครับ ตัวต่อมานะครับ เป็นพระเอกเลยก็คือตัวนี้แหละนะครับ เป็น ยู เอส บี ซี to เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ซึ่งเป็นอะแดปเตอร์ มันจะมีหลาย เรทราคานะครับ ให้เลือกไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ สองร้อย บาท ไปจนถึง สี่ร้อย ห้าร้อย มีหมดนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะ ใช้ตัวช่วงเชื่อมต่อแบบไหนบ้างนะครับ ยิ่งมีตัวเชื่อมต่อมากยิ่งราคาสูงนะครับสำหรับตัวที่ผมได้มานะฮะจะมีช่องเชื่อมต่ออยู่ ห้า ช่องนะครับ ก็มี เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ตัวนี้เป็นช่องนี้นะครับ มีตัว วี จี เอ ตัว วี จี เอ นี้มีประโยชน์ตรงเวลาเราจะเชื่อมต่อกับจอภายนอกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโปรเจคเตอร์หรือหน้าจอทีวีนะครับ ต่อมาก็คือช่องหูฟังตัวนี้นะครับ ฝั่งหนึ่งก็จะมี ยู เอส บี สามจุดศูนย์ แล้วก็ตัว ยู เอส บี ซี นะครับ ส่วนหัวต่อตัวเนี้ยเราจะเอามาต่อกับตัว iPad นะครับ ซึ่งจะอยู่ในลักษณะแบบนี้ครับ ตัวต่อมานะครับก็คือสาย ยู เอส บี ซี ทั่วไปที่เราใช้ชาร์จแบตเตอรี่ของมือถือหรือว่าอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆที่เป็น ยู เอส บี ซี นะครับ ก็จะมีฝั่งหนึ่งเป็น ยู เอส บี Type C นะครับ ฝั่งหนึ่งเป็น ยู เอส บี เอ ทำไมถึงเป็น ยู เอส บี เอ นะครับ ไม่ใช่ ยู เอส บี ซี ทั้งสองฝั่งนะครับ เพราะว่าตัว Suzuki Swift นะครับ จะมีช่องที่เป็นช่องสำหรับ ยู เอส บี เอ ตัวนี้อยู่แล้วนะครับ เราจะต้องเอาสายเนี้ยมาต่อเข้ากับตัว ยู เอส บี ซี ตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะให้มีไฟหล่อเลี้ยงเจ้าตัวอุปกรณ์ตัวนี้อยู่ตลอดเวลานะครับ มันถึงจะสามารถส่งออกภาพได้นะครับ แล้วก็ชิ้นที่สามที่ขาดไม่ได้ก็คือสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ตัวนี้นะครับ สาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ สามารถใช้สั้นหรือว่ายาวขนาดไหนก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอาใช้ประโยชน์แบบไหนนะครับ ถ้าจะต่อตัว iPad มาจากเบาะคนนั่งหลังนะครับ อาจจะต้องใช้สายยาวนิดหน่อยนะครับ หรือว่าถ้าต่อมาจากเบาะของคนนั่งข้าง สายสายสั้นๆก็พอนะครับ ตัวนี้ขอให้ได้มาตรฐานหน่อยนะครับ ราคาอาจจะมีตั้งแต่ร้อยกว่าบาทไปจนถึง สี่ร้อยห้าร้อย นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเราจะได้แบบไหนมาก็ใช้ได้เหมือนกันครับ ก็มีสรุปอยู่ สาม อย่างนะครับ ถ้าไม่นับ iPad ก็คือสาย ยู เอส บี ซี เป็นสาย charging นะครับ มีตัวอุปกรณ์เชื่อมต่อเป็นอะแดปเตอร์นะครับ ยู เอส บี ซี to เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็สาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ โอเคครับ งั้นไปต่อกันที่รถเลย ถ้าต่อแบบนี้นะครับ ก็คือเอาอะแดปเตอร์ต่อเข้ากับสาย เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ต่อเข้าไปกับ เอช ดี เอ็ม ไอ ของเครื่องนะครับ แค่นี้มันไม่สามารถที่จะโชว์บนหน้าจอได้นะครับ ผมลองหลายรอบแล้ว ที่แรกผมก็ยังงงๆว่าเออทำไมมันมันต่อแล้วทำไมไม่ไม่ขึ้นภาพอะไร ลองทั้งดับเครื่อง ลองทั้งรีสตาร์ท iPad นะครับทำทุกอย่างนะฮะ ยังไงก็ไม่โชว์ตรงนี้นะครับ แต่ผมลืมอ่านข้อแนะนำของ ตัวรถนะครับที่มันปรากฏอยู่บนหน้าจอติดรถเดิมๆนะครับ มันบอกว่าถ้าจะต่ออุปกรณ์ที่เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ แบบนี้นะครับ ให้ต่อสายอะแดปเตอร์อีกตัวหนึ่งที่เป็นไฟเลี้ยงนะครับ คือจะต่อมันเพียวๆไม่ได้ ต้องมีสายไฟนะครับ ที่เป็น ยู เอส บี ตรงเนี้ย อ่า ยู เอส บี สามจุดศูนย์ นะครับ ซึ่งอาจจะต่อตรงข้างๆกับตัว อ่า เอช ดี เอ็ม ไอ ตัวนี้ก็ได้ หรือว่าจะซื้อ อ่า อุปกรณ์ต่อพ่วงที่ต่อกับที่ อ่า จุดบุหรี่แบบนี้ก็ได้นะครับ พอสตาร์ทรถนะครับ มันก็จะขึ้นในเมนูแบบนี้นะครับ ในหน้าจอติดรถเดิมๆ โดยปกติแล้วหน้าจอของตัว Swift นะครับ มันก็จะมีหน้าจอที่เป็นหน้าจอหลักอยู่สองหน้าจอนะครับ ก็คือหน้าจอนี้นะครับ เราเลื่อนมาทางซ้ายนะครับ ก็จะมีตรงบลูทูธ มีวิทยุ มี เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ มี Apple CarPlay แล้วก็ อ่า Android Auto นะครับ ส่วนหน้าจอที่สอง อ่า เราใช้มือทัชไปนะครับ เลื่อนไปมันก็จะขึ้นตรง เอช ดี เอ็ม ไอ เอ วี in ยู เอส บี แล้วก็ Media Card นะครับ ซึ่งถ้าเราจะต่อ iPad ตัวเครื่องนี้นะครับ ให้เข้ากับหน้าจอนี้นะครับ เราจะต้องเข้ามาเมนูที่เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ พอสตาร์ทรถเสร็จนะครับ เข้าเมนูอย่างที่ผมแนะนำเบื้องต้นนะครับ หน้าจอ iPad ก็จะมาปรากฏอยู่บน หน้าจอของ Suzuki Swift นะครับ แล้วคราวนี้มันเป็นแนวตั้งนะฮะ ในจอ iPad อย่างที่ผม ผมเดี๋ยวผมยกให้ดูเทียบกันนะครับ ในหน้าจอ iPad มันเป็นแนวตั้งนะครับ ในหน้าจอรถมันก็จะเป็นแนวตั้งเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเราพลิกหน้าจอ iPad นะครับ ปั๊บ จะเห็นได้ว่าหน้าจอของตัว Suzuki ก็เป็นหน้าจอเต็มแบบเดียวกันนะครับ แต่ว่าการทัชสกรีนต่างๆในเมนูที่บนหน้าจอ Suzuki ไม่สามารถทัชได้นะครับ เพราะว่าเราต้องทัชผ่าน iPad นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามัน มันเสถียรมากๆเลยนะครับ ก็คือมัน มันตามมือมากๆ ถ้าเรา ถ้าผมลอง ลอง ลองสไลด์เมนูให้ดูนะครับ นะครับ จะเห็นว่าไม่ ไม่ได้มีหน่วงเวลา ไม่ได้มี ไม่ได้มีช้านะครับ ใน iPad ยังไง ในหน้าจอ Swift ก็เป็นอย่างนั้นเลยนะครับ อ่า อย่างจะเข้าเมนูต่างๆนะครับ บน iPad นะครับ ก็สามารถที่จะเข้าได้เลยนะครับ ผมลองเลือกสักอย่างหนึ่งนะครับ อย่างเป็นเกมนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเกม จี ที เอ ของ iPad นะครับ หน้าจอของเราก็จะปรากฏเหมือนกันกับในโทรศัพท์นะครับ หรือว่าใน iPad นะครับ กด skip this นะครับ ก็ขึ้นหน้าจอแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองถ่ายเฉพาะตัวหน้าจอตรงนี้นะครับ ส่วนในใน iPad เดี๋ยวผมจะลองลองทำเมนูไปนะครับ ได้ยินนะครับ มีเสียงออกลำโพงทั้งสองข้างของตัวรถนะครับ ครับ พอเข้าไปหน้าดูในหน้าจอ iPad นะครับ ก็จะเป็นหน้าจอ จี ที เอ ขึ้นมานะครับ บนหน้าจอของ Swift นะครับ ก็จะขึ้นเหมือนกันนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวผมลอง ลองวิ่ง วิ่งนะครับ เห็นไหมครับ คือทำทุกอย่างได้เหมือนเรา เราเล่น iPad นะครับ แต่ว่าหน้าจอ iPad ก็จะมาปรากฏอยู่บน หน้าจอ Swift นะครับ ครับ ซึ่ง ผมว่า ประโยชน์เยอะเลยนะครับ ถ้าเรามี ลูกเล็กๆ หรือว่าเด็กที่ เล่น iPad หรือว่าใช้เรียนออนไลน์นะครับ ใช้เรียนออนไลน์ที่เป็น iPad นะครับ ก็สามารถที่จะ ใช้หน้าจอติดรถแบบนี้ แล้วก็เดินทางไปด้วย ขับรถไปด้วย แล้วก็เล่นเกมไปด้วยได้นะครับ หรือจะเรียนไปด้วยก็ยังได้เลยนะครับ ซึ่ง ผมลองเปรียบเทียบกับ iPhone นะฮะ อย่างการทัชสกรีน การ เข้าเมนูต่างๆ นี่ iPad นี่ลื่นกว่า ลื่นกว่าเยอะเลยนะครับ เพียงแค่เรามี อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ที่เรียกว่า วี จี เอ เอ้ย ที่เรียกว่า ยู เอส บี ซี to เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ซึ่งมีหลายราคามากใน ช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ Shopee Lazada มีหมดนะครับ มี สาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ มาต่อเข้ากับ เอช ดี เอ็ม ไอ ของตัวเครื่อง มี สาย ยู เอส บี ซี to ยู เอส บี นะครับ มาชาร์จ ไปด้วยนะครับ ก็สามารถที่จะต่อ iPad ออก หน้าจอของ Suzuki Swift ได้เลยนะ ผมจะลองเข้าอีกสัก เมนูหนึ่งนะครับ อีกแอปหนึ่งก็คืออย่าง YouTube นะครับ ถ้าขับรถเดินทางไกลใช่ไหมครับ เราอยากดู YouTube ก็เข้ามานะครับ แล้วก็ นะครับ หน้าจอ YouTube ก็ปรากฏ ปกติบน หน้าจอ Swift นะครับ เห็นไหมครับ อย่างผมจะเข้า เมนู ดูสักช่องรายการหนึ่งนะครับ รายการนี้ เป็นเพลงนะครับ ก็ขึ้น
ที่ Shopee โปรดียืนหนึ่งทุกวัน
เหมือนเดิมครับ
วันจันทร์ช็อปไม่อั้นแจกเยอะกว่าทุกวันกับโค้ดส่งฟรีวันอังคาร
เหมือนใน iPad ยังไง ในหน้าจอ ก็เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ จะให้เต็มจอแล้วก็คลิก ตรงนี้นะครับ ขยาย ครับ เห็นไหมครับ ในหน้าจอ Swift การควบคุมเครื่องเสียงนะครับ ก็สามารถ เพิ่มลดเสียงได้จากตรงพวงมาลัยได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ จะเห็นว่าสะดวกมากๆนะครับสำหรับคนที่มี iPad นะครับ ก็สามารถ ซื้ออุปกรณ์ชิ้นนี้ในราคา มีตั้งแต่ สองร้อยถึงสี่ร้อย บาทนะครับ มาต่อกับ iPad ที่เรามีแล้วก็สามารถดูหน้าจอ YouTube ดูเล่นแอปพลิเคชันต่างๆ รวมถึงเล่นเกมต่างๆ ได้จากหน้าจอเลยนะครับ สะดวกรวดเร็ว แล้วก็เชื่อมต่อง่ายนะครับ ภาพคมชัดสวยใส ครับ นะครับ อยากลอง จะเข้าแอปใหม่นะครับ แล้วก็ ออกมาข้างนอกได้เลย โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ มีอะไรใหม่ๆเดี๋ยวมาแนะนำอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ้อตัวนี้นะครับสามารถที่จะ สั่งได้ตามช้อปปิ้งออนไลน์ต่างๆได้เลยครับ Lazada Shopee อะไรพวกนี้ได้หมดครับ จะซื้อยี่ห้อไหนก็ได้ แต่ขอให้มันดูดูแข็งแรงดูมาตรฐานหน่อยนะครับ มีตั้งแต่ราคา สองร้อย กว่าบาทนะครับ ไปจนถึง สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย ยังมีนะครับ ถ้ามันเป็น ยู เอส บี-C แบบนี้นะครับ มันสามารถใช้ได้หมด ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ที่เป็น Android หรือว่า iOS ที่เป็น ยู เอส บี-C แบบนี้นะครับ สามารถเชื่อมต่อได้หมดนะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ